ครับผม ผมเสี่ยกระทิงนะครับ เจ้าของเจ้าขุนทองฟาร์มควายไทย
ฟังแน่การที่สิไปเลือกพ่อพันธุ์มาเลี้ยงแต่ละตัวนี่เริ่มเลือกเลือกตัวหน่อยนี่เขาเลือกมาแบบไหนเฮียตัดสินใจแบบไหนจังกล้าซื้อเจ้าเพชรพารวยมา
เบิ้งควายเบิ้งตามาหัน
เบิ่งจังไดเฮียเบิ่งตา
ตามันตาโง่ๆเนี่ย ตาสร้างตาขี้ปอมตานกเป็ดเนี่ย
ห่วยเบิ่งคนก็สิบ่เบิ่งตาคือกันบ่ซั่น
ไว้เบิ้งคนกับเบิ้งตาเบิ้งคือกันล่ะเป็นอย่างที่ว่าเบิ้งเบิ้งเนาะ คำว่าเป็นลงให้ลงนากันเลยมัน
เป็นเวรเป็นกรรม
เออเวียนกรรมนะครับ มันก็จะได้เสียเงินต่ออันนี้เลี้ยงอย่างนั้น คือคือ
ครับผมถือว่าเป็นควายหนุ่มรูปหล่ออีกตัวหนึ่งประจำอยู่ที่ขุนทองฟาร์มนะครับพี่น้องครับตัวนี้นะครับผมเพิ่นมิซื้อมาจากไหนไอ้ครับ
เจ้าเงินมหาครับ
เจ้าเงินมาหานะครับพี่น้องคนในวงการ
เซฟฟาร์ม สเปรย์ม่วงอัดแก๊ส ใช้รักษาแผลสำหรับสัตว์ ฉีดง่าย ใช้ได้นาน
สวัสดีครับเฮียครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมเฮียครับวันนี้มีโอกาสนะครับผมมาทางจังหวัดหนองคายนะครับพี่น้องครับคอกนี้ก็ถือว่าสุดยอดอีกคอกหนึ่งนะครับผมทางจังหวัดหนองคายหากพี่น้องเข้าไกลไปไกลมากก็สามารถแวะเข้ามาเยี่ยมมายามกันได้นะครับพี่น้องครับก่อนอื่นนะครับผมเฮียครับแนะนำตัวพี่น้องเขาได้หูจักอีกจักเทือนะครับ
ครับผม ผมเสี่ยกระทิงนะครับ เจ้าของเจ้าขุนทองฟาร์มควายไทย แล้วก็ เป็นเจ้าของเพชรพารวยครับอยู่อำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคายครับ
ครับผมอยู่นี่ขึ้นอำเภอรัตนวาปี
ครับผม
จังหวัดหนองคายเนาะเฮียเนาะ
ครับ
นะครับผมก็คืออ่าควายพอพันธุ์นะครับพี่น้องครับมองนี่ก็ถือว่าเป็นอีกแรงเรียนรู้ใดพี่น้องนะครับผมอ่าก่อนหน้านี้ก่อนที่เฮาสิมีเจ้า
เพชรพารวยครับ
เพชรพารวยนะครับพี่น้องครับเฮาก็มีเจ้าเหรียญทอง
ครับ
นะครับผมประจำอยู่ที่เจ้าขุนทองฟาร์ม
ครับ
นะครับพี่น้องครับคู่วุฒิมานี่ทางไปทางมาไปง่ายมากสะดวกนะครับพี่น้องครับเฮียครับปัญหาพี่น้องเฮาอยากเข้ามาเยี่ยมมายามก็สามารถเขามาหาเฮียได้เลยเนาะ
ครับผมมาได้ตลอดครับ
นะครับผมแต่ว่าก่อนอื่นก็อยากให้ติดต่อโทรมาหาเฮียก่อนเนาะ
แม่นโทรมาครับ
นะครับผมเฮียครับฝากเบอร์โทรไว้พี่น้องเฮาหน่อยครับ
ครับเบอร์โทรผมก็ศูนย์หกสาม สามสองแปด
ศูนย์
เก้าแปดเจ็ดหนึ่งครับ
ศู โอเคครับผม
แล้วก็ศูนย์หกหนึ่ง เก้าเก้าสาม ห้าสามสองสองครับ
ครับผมไม่สองเบอร์เนาะเฮียเนาะ
มีสามเบอร์ครับ อีกอีกเบอร์หนึ่งก็ศูนย์เก้าห้า สามสามเจ็ด ห้าเจ็ดเจ็ดสามครับ
เออเอาประนันแหละเฮียเพราะว่าเบอร์หนึ่งบอติดกันได้เบอร์ที่สองเบอร์ที่สองบางครั้งก็โทรเบอร์ที่สามโหลดเนาะเฮียเนาะ
ครับ โทรมาได้เลย
ครับผมเฮียบัดที่นี่ผ่านทาง Facebook ปัญหาพี่น้องเฮ้านะครับผมอยากติดตามคุณเจ้าขุนทองฟาร์มหรือว่าเจ้าเพชรพารวยนี่ นะครับผมเฮียครับผ่าน Facebook เฮียเฮีย Facebook อย่างเนาะครับ
ครับ เพจผมก็เพจเจ้าขุนทองฟาร์มควายไทยครับ
ครับผม
แล้วก็ Facebook ก็ วิทยา นักกิพันธ์ครับ
เป็นภาษาไทย
ภาษาไทยครับ
ครับผมพี่น้อง
ครับผม
ตอนตอนนี้บ่เป็นคนเต็มระบบเฮียในเฟซก็ได้
แต่มันเต็มอยู่แล้วครับสามหมื่นกว่าครับเพจนะ
เขาก็กดติดตามเอาเนาะ
ครับแมนกดติดตามครับ
นะครับผมฝาก ครับผมฝากพี่น้องเขาติดตามนะครับผมเจ้าขุนทองฟาร์มนะครับพี่น้องครับบาทที่นี่นะครับผมเฮียครับเว้าสุพีสุน้องเขาฟังเนี้ยคือคือยังผมยังถีกับว่าท่านหูอยู่ไหมเฮียอยากรู้ว่าก่อนหน้านี้นี่เฮียคิดอีหยังอยู่ทำไมถึงอยากเข้ามาเลี้ยงควายงามนี่เฮียครับ
ครับ ครับ อ๋อ
ก่อนเริ่มต้นนะเฮีย
จุดจุดประกายแรกเนาะจุดประเด็นแรกอะ
ครับผม
คือแต่ก่อนผมก็เป็นพ่อค้าครับเป็นพ่อค้าควายมาก่อน
ครับ
เขาก็ไปซื้อควาย ไปเห็นควายผู้ตัวหนึ่งที่มัน ที่มันใหญ่ที่มันใหญ่เกินอายุยังบ่เคยเห็นจากเทือครับแต่ซื้อควายมาตั้งแต่อายุสิบห้าปี
ครับ
เห็นตัวผู้ตัวนั้น แต่ว่ามันก็บ่ใหญ่คือควายซูมือนี่ดอก
ครับผม
คือ คือคือผมตั้งซื้อให้มันบักขุนทองครับบางนั้นน่ะเลยเลยซื้อฟาร์มผมเลยซื้อเจ้าขุนทอง
ครับ
ควายอยู่อำเภอ อ่าวานอนจากวัดสกลครับผมไปเมื่อนั้น ราคาเนื้อนี่มันซื้อบ่ได้ครับราคาหกหมื่น
ครับ
เพิ่นจะขายหกหมื่นพอค่าไปให้เราห้าหมื่น
ครับผม
ผมเลยตัดสินใจซื้อมาครับซื้อมาแล้วไทยบ้านมาเบิ่ง มีคนมาให้ผมแสนสองครับตัวนั้นนะ
เจ้าขุนทองนี่
อ่าและเป็นตัวแรกที่ผมเข้ามาศึกษาเรื่องควายงาม อ่าแต่ว่ามันก็บ่ได้เกตดอกว่าเป็นควายที่ใหญ่ที่โตแต่ว่าซุมือนี้ก็ยังครับเจ้าขุนทองยังประจำการอยู่อำเภอบรบือนำพิชัดครับเดี๋ยวนี้ผสมประมาณห้าหกร้อยตัวแล้วผสมไว้นะ
โอ้
ครับ
แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นเป็นสายพ่อแม่ทางใดบ่ครับ
ฮู้แล้วเนาะพ่อเพิ่นเป็นเป็นนำโชคปานสุรินครับ
ครับผม
เจ้านำโชคปานสุรินแม่เพิ่นนี่จะเป็นลูกควายกลมครับแม่เพิ่นนะ
ครับผมลูกกรมปศุสัตว์
อ่ากระสูงประมาณร้อยหกสิบแหละตอนนี้นะ
ครับผม
ครับ
นั่นก็คือเป็นตัวแรกจุดประกายให้เฮียเลย
ตัวแรก ตัวแรกตัวที่ผมมาศึกษาเรื่อยๆเรื่อยๆมาพัฒนาจนมาฮอดจุดนี้ครับ
ครับผม
ครับ
บาทที่นี่โตที่สองที่เฮียมีโอกาสได้จับก็ก็คือเจ้า
โอ้ควายพัวพันผมจับมาหลายตัวครับ
โอ้จักโตเลยเฮียทั้งเบิด
เอ่อ ก็มีขุนทอง
ครับ
มีขุมเงิน มีทองอ้น
ขุมเงินตอนนี้อยู่ใส่เฮียขุมเงิน
ขุมเงินนี่เอาไปให้บึงการครับให้พี่อ่าพี่ขุนเดชแต่ว่าตอนนี้บลูลูกเม็ดเงินครับตัวนั้น
ครับผม
ฮะขุนเงินน่ะลูกเม็ดเงิน
แล้วแล้ว แล้วตัวที่สามเลยเฮีย
ตัวที่สามนี่เป็น เป็น ทรัพย์มงคล เจ้าทรัพย์มงคล อ่าตัวนั้นน่ะ
เจ้าทรัพย์มงคลนี่เฮียยังจำได้บ่อยู่น้ำผู้ใด
อยู่อยู่ดอนอยู่น้ำเฮียตุยครับตอนนี้ทรัพย์มงคลนี่เป็นควายติดสนามตลอดเลยที่สองที่สามที่สองที่สามตลอด
โอ้ครับผม
ควายตัวนั้นนะ ครับเจ้าทรัพย์มงคล
และต่อมาก็
ต่อมาก็เป็นเจ้าทองอ้น
เจ้าทองอ่อนเอ้าทองอ่อนก็เป็นของเฮีย
ครับแมน ข้าวทองอ้นทองอ้นนี่ผมขอแบ่งมาจาก อ่า หน้าอย่างวะนพรเขาใหญ่ครับ
หนูลุงพ่อนอยู่เขาใหญ่
อ่านั่นแหละ
ครับผม
ครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ที่ได้แก่นแชมป์อยู่งานเชียงใหม่ก็คือเจ้าเงินมหานี่ควายผมมาเลี้ยงมาแต่ อายุเป็นปีปีปลายๆนี่แหละ แต่นี้ก็ยังประจำการเอาให้น้องเคยเลี้ยงครับอยู่อยู่โรงแรมครับตอนนี้
โอ้ครับผม
ให้น้องเคยดูแลแล้วก็ตัวที่สี่ ตัวที่เราได้แล้วบนตัวที่ห้าแล้วเนี่ยครับ
เออตัว
ก็ที่ บักเหรียญทองเนาะ
อ่า
เจ้าเหรียญทอง
ล่าสุดตัวเหรียญทอง
อ่าเหรียญทอง แล้วก็เพชรพารวยนี่เพชรพารวยนี่ก็เลี้ยงมาแต่น้อยครับตัวนี้ นี่แหละควายที่เราเลี้ยงมาแต่น้อยก็ซิมีตัวนี้กับเงินมหา
ครับ
นอกนั้นผมจะซื้อควายใหญ่เข้ามา ซื้อแบบว่ามันใหญ่มาเลยนะ
โอ
ทีนี้เขาก็อันนี้เขาผ่านประสบการณ์มาเลยว่าการเลี้ยงควายนี่
้
เลี้ยงมันได้ไงซำนี้อายุมันซำนี้ เขาจะหู้จักแล้วว่าเออ มันมันหูจักประสบการณ์เขานะ
ครับ
ว่าการเลี้ยงมันจังไดมันใหญ่มาวันนี้เอาไปซื้อแต่ควายใหญ่มาเลยมันก็บ่รู้เรื่องเนาะ
ครับผมเอาจังสี่เฮียครับคันเฮียเว้ามาแบบนี้แล้วนี่ประสบการณ์ตามที่เฮียเลี้ยงควายผูมา
อันนี้คือว่า
ถือว่าเป็นเป็นสนามคือชุโตเลย
ครับ
นะครับผมแล้วก็ถือว่าเป็นอ่าติดติดชาติอยู่น้ำวงการเฮาหลายโต บาทที่นี่เฮียครับเฮียได้มาเลี้ยงเจ้าอ่าเพชรพารวย บาทที่นี่เฮียครับเว้าสู่พี่สู่น้องเฮาฟังแน่การที่สิไปเลือกพ่อพันธุ์มาเลี้ยงแต่ละตัวนี่เริ่มเลือกเลือกตัวหน่อยนี่เขาเลือกมาแบบไหนเฮียตัดสินใจแบบไหนจังกล้าซื้อเจ้าเพชรพารวยมา
เขาก็เบิ่งแม่พันธุ์ก่อนครับ
ครับ
พอพันธุ์นี่เขาฮู้เบิดสุโตอยู่แล้วในประเทศไทยเนี่ย
ครับ
แม่นบ่
ครับผม
ถ้าคนเล่นอีหลีเขาต้องฮู้เลยว่าพอพันธุ์แต่ละโตฮู้จักเบิดการจ่ายลูกไปทางไหนทางใดเห็นบ่แม่พันธุ์นี่เขาต้องไปเบิ่งน้องเบิ่งเอื้อยมันเบิ่งโตมันย่างตามแม่มันซะก่อน
ครับ
ว่ามันจ่ายลูกแบบใด และมันจะเป็นลักษณะใดการทรงลูกการอย่างมันนะอันนี้ในทางหลักที่มันทึกครับทึกคือต้องเบิ่ง
ครับ
ดูลูกที่เดินตามคือน้องเอื้อยมันออกมาตัวนั้นเขาก็พอจะใหญ่ได้บ่ทีนี้ <coughs> ควายมันจะเบิ่งออกเขาเพิ่นผู้เซียนอีหลีมันคลอดออกมาก็พอสิรู้เรื่องเลยเนาะว่ามันจะใหญ่บ่ใหญ่ถ้าในพันธุกรรมของแม่เพิ่นใหญ่แม่เพิ่นแบบใดนะ
ครับ โอ้
แต่ว่าผมอ่ะสิซื้อควายประมาณคือจังเพชรพารวยนี่ผมสิซื้อมาประมาณปีหนึ่ง ปีหนึ่งครับ
ไปไปจองแต่หน่อยบ่ครับ
บ่ครับซื้อปีหนึ่งซื้อต่อกับเสียก่อนควายตัวนี้ก่อนควายไทย
ครับผม
ครับ คือผมมักควายกระดูกใหญ่ขาใหญ่ กระดูกใหญ่ขาใหญ่เข่าใหญ่
ครับ
คือมันจังเฮาก็ต้องเอามาปรับควายอีสานเฮาแม่นบ่ควายที่กระดูกน้อยๆขาน้อยๆให้มันเพื่อให้มันใหญ่คือเอามาระเบิดโครงสร้างควายบ้านๆเฮาเนี่ย
ครับ
ให้มันเป็นพันธุกรรมควายใหญ่ขึ้นมาได้ระดับหนึ่งครับ
ครับผม
แต่ว่าการเบิ่งก็มันจะบ่อ้วนมาแต่น้อยถ้าควายมันจะใหญ่นะถ้าควายสมมุติอ้วนมาแต่น้อยนี่บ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 ่ บ่ใหญ่บ่สูงปานใดครับ
ครับ
อันสมเป็นโครงมันนี่ใหญ่กระดูกใหญ่แท้พวกนี้
ตามประสบการณ์ที่เฮียผ่านมา
แม่น แม่นครับ คือจังนี่แหละเบิ่งเอานี่ครับเข่าเข่ามาแต่ว่าผมเห็นซ้ำนี้ผมก็มีความสุขแล้วครับเพชรพารวยเลี้ยงมาได้ซ้ำนี้ ถือว่าใหญ่
โอ้ยเฮียเดี๋ยวว่าซ้ำนี่บ่มีความสูงเถาะ
ครับ
คักปานนี่เนาะ
ครับ
บาทที่นี่เฮียครับบอกสุพี่น้องเขาฟังนะครับผมเพชรพารวยนี่เกิดจากแม่ชื่อ
แม่ชื่อแม่มารวยครับ
แม่มารวยของ
แม่มารวยเป็นของท่านท่านท่านตั้ม เพิ่นเป็นทหารเนาะแต่ก่อนเพิ่นเป็นพระท่านมหาตั้มนะ
ครับ ครับผม
ครับ แม่มารวยเป็นลูกสาวเบิ้มพันล้านตอนนั้นนะแม่เพิ่นนะ
ครับผม โอ
แม่มาร้วยลูกสาวเบิ้มพ่อเพิ่นก็จะเป็นลุงเพชรเนาะลุงเพชรลูกเจ้าหนุ่มครับ
ครับผม ลูกอู้แต่ว่า ต้นนี้เพิ่นได้จักปีละครับ
สามปีกับเดือนหนึ่งครับตอนนี้
ด้วยความสูง
ร้อยหกสิบห้าแล้วครับตอนนี้นะ
โอ้ย
ครับ
เป็นลูกลุงเพชรที่มีความสะอาดสะองแล้วก็หล่อเนาะ
ครับ
นะครับผมแต่ว่าขันแม่นลูกลุงเพชรก็หลายโตก็ดีเนาะเนี่ยเนาะ
ครับ
นะครับผมแต่ว่าก็มีความลักษณะโดดเด่นที่แตกต่างกันออกไปแล้วแต่พี่น้องเข้ามักแล้วตอนนี้นี่เฮียได้เปิดผสมจริงไหวบ่ครับ
เปิดผสมจริงให้พี่น้องเกษตรกรเขาอยู่ คือราคาที่ผสมก็ หมื่นหนึ่งครับผสมจริง
ครับผม
อ่ารับประกันสามรอบสัตว์ครับ
ครับ
แต่ว่าน้ำเชื่อก็มีละไปทั่วประเทศไทยแล้วล่ะ
ครับผมนำเชื่อเฮากับไปแล้วเนาะ
เออ อ่าไปครับไปอยู่น้ำลายคนครับน้ำพุ หลายคนอยู่
ครับ
ที่เพื่อนเอาไปเรียนเป็นอันนั้นนะ
เฮาเฮาเฮาขายจังไดเฮียโดดละ
อ่าเอ่อโดดละห้าร้อยแต่ว่าส่วนหลายก็จะส่งเป็นชุดเนาะชุดละ
ครับผม
ชุดละห้าพันครับทึกรอดละห้าร้อยแหละสิบสองหลอด
ครับ
ครับแต่ว่าถ้าผู้ใดพี่น้องผมเอาไปทุกสนามอยู่แล้วไปโชว์ทุกทุกงานอยู่แล้วต่อไปถ้าผู้ใดอยากได้ทึกหรือว่าอยากได้แถมหลายก็ต้องไปเอาในงานเพราะผมให้สิบห้าหรือว่ามาเอาในฟาร์มผมนี่ผมก็ให้สิบห้าครับ
อ่า ครับผม
ควายตัวนี้ผมรีดในศูนย์นะครับอยู่นี่เป็นศูนย์ผลิตน้ำเชื้อมาตรฐานครับ
โอ
ศูนย์ผลิต้น้ำเชื้อของกรมปศุสัตว์นั่น
ครับผมก็คือเรารีดอยู่ของเราเลย
ครับตอนนี้ผมเอาออกกรมแล้ว
ระบบคือดีถูกต้องหมดทุกอย่างเนาะเฮียเนาะ
โอ้ยหัวไปให้เพื่อนมา
บาทที่นี่นะครับผมเฮียครับก็คือโครงการนี้เขาได้เปิดไว้บ่เฮีย
โครงการผมก็รับเป็นผมต้องสอบประวัติก่อนว่าเฮ็ดอย่างมาแดจังไดนะผมก็บ่ได้รับแบบตะกอนผมรับมาหลายแต่ว่าเขามาเฮ็ดแล้วมันเมื่อยหลายครับโครงการนี่คืองานระบบสืบพันธุ์มันเป็นงานละเอียดครับ
ครับ
งานละเอียดเขาต้องเช็คทุกมือทุกมือลางเทื่อเขา หนีเวียกหนีงานเขาบ่ได้ลางเทื่อเขามีธุระไปทางอื่นมันก็ มันบ่มีเวลานะครับ
ครับผม
อ่ามันก็ต้องเบาลงคือซุมื้อนี่ผมก็เลือกตัวรับครับเลือกตัวรับแบบ ถ้าลักษณะเขาออกมาตรวจแล้วเขาพอเฮ็ดได้ เขาก็ให้เขาก็เฮ็ดให้แต่ว่าตัวใดที่ว่าบ่บ่มีความสามารถที่ส่งสิบ่ได้ก็
ครับ
ส่งให้เพิ่นกลับครับ
โอ้ตัวนี้ก็คือเฮากับสิพิจารณาเป็นไล่กรณีกรณีไปเนาะเฮียเนาะ
ครับ โครงการนี้ก็ ปกติแตะกอนผมรับน่ะสองหมื่นห้าคือรับประกันทองกลับ
ครับผม
แต่เดี๋ยวนี้ อันที่ผมเจอมาก็คือ มันขาดทุนสองหมื่นห้าส่วนมากมันจะบ่ท้องภายในสองเดือนนั่น
อ่าครับ
มันเกินไปสามเดือนสี่เดือนก็มีห้าเดือนก็มีครับ
ส่วนหลายอันพี่น้องเขาเอามากกับสิคุ้ยเสื่องยากได้ละเนาะ
อ่ามันจะเป็นควายที่มีปัญหามาอยู่แล้ว
ครับผม
นั่นล่ะผมก็เลยรับเป็นค่าเลี้ยงมื้อละสองร้อยครับ
ครับผม
ตอนนี้นะแต่ว่าผมก็รับหลายบ่ได้ดอกก็ต้องโทรมาถามผมก่อนว่า รับได้บ่ช่วงนี้นะเพราะว่าควายผมก็เห็นเนาะมันบ่ค่อยมีควายแล้ว มันเมื่อยช่วงมันยานี่ผมก็อยากพักผ่อนครับ ผมต้องได้ล่วงสมือสมือสินะมันบ่ไหว
ครับผม โอ้เฮียเฮ็ดเองเลย
แม่นครับผมเฮ็ดเองแล้วก็มีน้องหมอมาซอยอยู่บางเทื่อแต่ว่าแกกลับสารคามแล้ว
ครับผม
พองานผมบ่ค่อยมีแล้วผมก็ให้น้องกลับก่อน
อ่าสุดยอดนะครับพี่น้องครับบาทที่นี่น้องครับหันหนัก เพิ่ <coughs> นมาให้พี่น้องครับเบิ่งเลยครับ
หางหน้ามา
เอาจูงมาทั้งน้อง จูงมาให้พี่น้องครับเบิ่งความหล่อเพิ่นในบ้าน โอ้ยไงครับเนาะ ตัวนี้ครับผมเฮียครับเว้าสู่พี่สู่น้องครับฟังแน่ว่าเพิ่นมีความลักษณะโดดเด่นจังไดเฮียทิ้งครับตามประสบการณ์ที่เฮียทิ้งเคยผ่านมาไหมครับเว้าสู่พี่น้องเขาฟังแน่
บังเขา ควายนี่หวะ
ครับ
มีลักษณะโดดเด่นจังไหน ไอ้ครูวุฒิว่าตัวไหนมันโดดเด่นควายตัวนี้ผมถามเนี่ย
ผมว่าเขากับขานี่แหละสอง
อ่า นี่แหละคิดคือกันครับผมครับเขาก็คือลุงเพชรนะก็สุดยอดพ่อพันธุ์ของเมืองไทยแล้วผมว่า
ครับ
อ่าที่
ก็ถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งเลย
เบอร์หนึ่งแล้วล่ะครับกล้าเว้าได้เลยว่าเบอร์หนึ่ง
ครับผมเบอร์หนึ่ง ครับ
เพราะว่าลุงเพชรนี่เพิ่นใหญ่โตมาแบบธรรมชาติครับ
ครับ
สายพันธุ์ของพ่อเพิ่น
โอ้แต่ว่าพันธุ์ของเพิ่นนี่เชื่องเนาะเฮียเนาะ
เชื่องครับนี่แหละเบื้องตัวนี้แหละครับ
เกี่ยวเกี่ยวบ่เฮียคันแม่นถ้าแม่นควายผู้มันดื้อนี่มันโทษทายถอดพันธุกรรมไปหาลูกดื้อบ่อย
แน่นอน แน่นอนครับอันนี้ผม
ห้วยก็แสดงว่าพอส้นนี่ลูกต่อไปก็ต้องส้นแน่นอนนะเนาะ
เอ้ยแน่นอนครับต้องมีเสื้อครับเบิ้งควายเบิ้งตามาหัน
เบิ้งจังไดเฮียเบิ้งตา
ตามันตาโง่ๆเนี่ยตาสร้างตาขี้ปอมตานกเป็ดเนี่ย
ห้วยเบิ้งคนก็สิบ่เบิ้งตาคือกันบ่ครับท่าน
ไว้เบิ้งคนกับเบิ้งตาเบิ้งคือกันล่ะเป็นอย่างที่บ่เบิ้งเบิ้งเนาะ
โอ้เบิ้งเบิ้งตาถึงเชื่องเนาะ
แมนขันตาขันตาหนูตาปลาดุกอ่ะหายใหญ่มันน่ะ
ตาหมอกกอกสวดๆบ่ครับ
ตามันสวดน่ะตากลมๆสวดๆ
อืม
นั่นแหละ
ตัวนี้เขาเอิ้นตาจะตานกเป็ดน้ำบ่เฮีย
อันนี้ผมว่าจักผมกับบ่ฮู้จักว่าตานกเป็ดแต่ว่าตาควายโง่ครับมันโง่ควายอย่างนี้น่ะ ควายอย่างที่เลี้ยงง่าย
อืม
เลี้ยงง่ายขี่ก็ได้สบาย ครับ
โอ้ไงตอนนี้ก็กำลังสามปีหนึ่งเนาะเฮีย
ครับ
บ่แม่นแขวคู่เดียวหนึ่งบ่ครับ
ควายนี่แค่วคู่หนึ่งควายนี่มันมันใหญ่ช่วงแค่วมันหลุดครับแค่วหลุดพึ่งปงมาสันนี่ มันจะเริ่มใหญ่แต่ก่อนบ่ใหญ่แบบนี้เด้เดี๋ยวนี้มันสัดขึ้นสัดขึ้นนะครับภายในอาทิตย์นี้นี่ผมว่ามันขึ้นขึ้นหลายเติบเลย
ง่ายขึ้นแห้งมันบ่ครับ
แมน อีหลีครับเฮาเลี้ยงนี่เฮาฮู้เลยแต่ก่อนนี่เฮาเฮาไปทั้งอื่นมากลับมานี่ เดือนหนึ่งก็ยังบ่ต่างตา
ครับ
นี่นะโดนๆมานะแต่ว่าช่วงนี้เฮาเลี้ยงอยู่ซุมือเนี่ยเด็กน้อยเขาเลี้ยงอยู่ซุมือเฮาเบิ่งก็ออกเพราะผมปล่อยยางยามมื้อเช้าผมต้องปล่อยสามชั่วโมงมื้อแลงสามชั่วโมงเลยปล่อยให้กินตามธรรมชาติ
อ๋อต้องปล่อยแม่นบ่ครับ
แล้วเขาก็ แมนต้องปล่อยควายพ่อพันธุ์นี่ต้องปล่อยบ่แม่นสิเลี้ยงข้างคอกบ่ว่าควายพ่อควายแม่ล่ะ ต้องปล่อยครับ
แม่นบ่ครับ มัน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 ดีกับบ่ดีแตกต่างกันจังไดเฮียเลี้ยงปล่อยกับบ่
คือ โอ้ยมันดีแท้ดีไปแล้วครับควายมันก็ต้องอาศัยธรรมชาติอยู่แล้ว ฉะนั้นก็เลี้ยงธรรมชาติดีที่สุด หนึ่งการภูมิต้านทานโรคมันก็จะดีครับแต่ว่าเขาก็ต้องมีแปลงปล่อยที่มันปลอดสารเนาะปลอดพวกสารเคมีพวกน้ำสวนน้ำอย่างเขาก็ต้องคันคันเป็นสวนเขาเขาบ่ใส่อยู่แล้วพวกนั้นนะเขาเขาเลี้ยงสัตว์เด้
ครับ โอ้ยพี่น้องครับนอกจากเขาสิโดดเด่นแล้วเนาะเฮียเนาะนะครับผมแล้วก็มีแข้งขาที่ใหญ่กีบเล็บหนานะครับผมเจ้านี่ป่าที่นี่พี่น้องมาเบิ่งทั้งหลังบ้านพี่น้องคู่ที่ถามให้พี่น้องว่าแถวแถวหนองคายนี่ผู้ใดรับจ้างปลูกหางคุ้ยคือคักคือแน่แท้
<laughs> ห่างควายอ่ะ
เอาน้องอวยไทยไหมพี่น้องเข้าเบิ่งบ้าน
เอาไว้ท้ายเพิ่นเบิ่งเนี่ย
นะครับพี่น้องครับมาเบิ่งสูตรเฮียทิ้งพี่น้องเราบอกว่าเราปลูกหางคุ้ยเราปลูกจังไดพี่น้อง
อ่ะ ห่าง ห่างพัวห่างงามนี่บ่
หาง หางงามบ่เหลือแม่
เออมันอัน แชมพูครับแชมพู แชมพูคันเว้าไปกันสิ
นั่นโฆษณาขายของของเพิ่นละบาทนี่
เออว่าจะว่าโฆษณาขายเนาะ
เออ
นี่แหละแชมพูที่ผมใส่กับของ
เออเอามาเอามาโซ่มาโซ่
เออนี่ครับของ
โอ้ยโฆษณาต้องเขาคู่วนละเด้อ
แกนแชมป์ครับแกนแชมป์
ของไอ้อุ่นแม่นบ่ครับ
ของเสี่ยอุ่นของเสี่ยอุ่นครับเสี่ยอุ่นนี่ครับตะกอนห่างกันยังบ่พวงแบบนี้หรอกแต่ว่าตัวนี้ดี นี่
โอ
ครับ
้
ผู้ใดอยากให้ห่างเงาผิวดำงามก็ลองใส่เบิ่งครับ
บ่ได้เงางามซื่อๆได้หยองพร้อมบ่เฮีย
อันนี้ก็ดีครับอันนี้นี่โบแมนโปรโมทเด้อเว้าเว้าตรงๆเลย
ครับผม
อันนี้ผมเว้าตรงๆเลย
อ่าเว้าอ่ะเฮีย
อันนี้นี่ ตะกอนควายนี่เลือบนี่กินควายผมนี่เบิดแต่ว่าผมใส่ตัวนี้เลยได้ผลครับผมใส่มาหลายตัวแล้ว
อ่า
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ ป้องกันกำจัดแมลงนี่เอียงเนี่ย เนี่ย ของน้องไอ้น้องเบียร์นะ
เออครับผม
น้องซอนไอ้หลี
แต่ว่าแสดงว่าดีของเพิ่นแหละพี่น้องเพิ่นจังเอามา
เอาบ่ดีผมก็บ่บอกกันเนาะ
เพราะว่า เพราะว่ากันพี่น้องในวงการเฮาสิฮู้จักเฮียทิ้งดี
ครับ
เพราะว่าเฮียเพิ่นเป็นคนตรงไปตรงมาครับพี่น้อง
ไว้ตรงไปตรงมาครับ
เป็นคนตรงไปอู้แต่ว่าเฮียคันแม่นเว้าตามหลักการแล้วเนาะเฮียคันแม่นลูกลุงเพชรหรือว่าควายที่ลักษณะโครงสร้างนี่ส่วนมากสิได้โครงสร้างไงแต่ว่าถ่ายสิบ่สมูทปานใดเนาะเฮียเนาะ แต่ว่าเจ้าเจ้าเพชรพารวยเฮานี่ คือมันมันสมส่วนทุกอย่างแสดงว่าเฮียมีโอกาสเอาเข้าสนามประกวดจังเทื่อล่ะครับนี่
เอาเข้างานสุรินทร์เนี่ยเข้าแต่น้อยเพิ่นครับได้ที่ห้างานเดียวนั่นล่ะ
อืม
เพราะว่าควายเฮามันเป็นควายพ่อพันธุ์เป็นควายไงเป็นควายหยัก
ครับผม
เขาไง คือกรรมการเพิ่นจะส่วนมากเพิ่นจะเอาควายที่เป็น smooth เป็นอันนั้นเนาะ
อ่าครับ
การตัดสินมันก็คนละอย่างกันอยู่ครับแต่เขาก็เข้าใจอยู่ทุกอย่าง
ครับผม
แต่ว่าอันนี้มันเป็นควายหยักควายไง
ครับพี่น้องครับนอกจากเพชรพารวยแล้วนะครับพี่น้องเฮากันยังมีพอพันธุ์นะครับผมถือว่าเป็นควายหนุ่มรูปหล่ออีกตัวหนึ่งประจำอยู่ที่ขุนทองฟาร์มนะครับพี่น้องครับตัวนี้นะครับผมเพิ่นมิซื้อมาจากไหนไอ้ครับ
เจ้าเงินมหาครับ
เจ้าเงินมหานะครับพี่น้องคนในวงการควายเฮาสิฮู้จักแน่แล้วเนาะ
ครับผม ครับ
นะครับผมเพราะว่าเจ้าเงินมหานี่ก็ถือว่าเป็นท่ายาที ของเจ้าเงินอุทัยนะครับพี่น้องครับกับว่าธรรมดาอีกตัวหนึ่งบาทที่นี่นะครับผมเจ้าเงินมหานี่กับเพิ่นอายุได้จักปีละอ้าย
สามปีสิบเดือนครับ
สามปีก็อีกสิบเดือนนะครับผมโดยความสูงหลายปานใดพี
ครับ หนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนครับ
หนึ่งร้อยหกสิบห้าเส้น
ครับ
โอ้ยกล้วยสามปีกว่าคือสูงขากเนาะ ตัวนี้เพิ่นเป็นลูกของพ่อใดลูกเงินอุทัยเห็นบ่อ้าย
ครับ ลูกป่าเงินอุทัยเลยครับ
ครับผมแล้วก็กับแม่
แม่ไหมทองครับ
แม่ไหมท่องนี่ทาคู่วุฒิจำบ่ผิดนาสิเป็นของเสียปู่บ่
ครับผมแมนครับ
โอ้อยู่ทางอยู่ทางอ่า จังหวัดบุรีรัมย์เนาะ
แมนครับ
อืม โอ้แสดงว่าควายตัวนี้คู่มีโอกาสเห็นแต่หน่อยแล้วได้นี่อาย พอตะกี้ผมไปนะครับผมขอบเพิ่นยังเป็นขีดตมมาท่านในลาดพื้นอยู่
ครับ
เนียนตอนนี้กับใหญ่เป็นบาวแล้วเนาะเกิดจากแม่ไหมทอง
ครับผม
อืม
ตั้งไว้
แม่แล้วสูงหลายปานใดครับ
น่าจะคันผมจำไม่ผิดน่าจะร้อยสี่สิบเจ็ดมั้งครับ
แม่เพิ่นน่ะแม่นบ่ครับ
ครับ
บาดที่นี่เจ้าเงินมาหาเฮานี่ มีโอกาสได้ไปสนามจักหม่องละอ้าย
อ่า สี่สนามแล้วครับสี่หาสนามละ
สนามที่หนึ่ง
ได้ที่สาม
ยุใส่อ้าย
อยู่อ่าปาจีนครับ
ปาจีนนะครับ
ครับแล้วก็ที่สามอยู่ชัยภูมิ
ได้ รุ่นรุ่นไหนพี่เขาประกวด
ฟันแท้หนึ่งคู่ครับ
ฟันแท้หนึ่งคู่ครับผมต่อมาสนามที่สองอยู่ที่
ครับ อ่าชัยภูมิครับ
ชัยภูมินะครับผมควายงามพญาเล่เฮาเนาะ
ครับผม ครับผม
นะครับผมนั้นเท่าใดที่ใดครับ
ที่สามครับ
ใดที่สามเนาะพี่
ครับผม
สนามที่สามครับผม
อ่าไปได้แชมป์อยู่เชียงใหม่ครับ
ไปได้แชมป์อยู่เชียงใหม่
แมนครับ
นะครับผมก็คือสนามที่เขาเปิดไม่นี่แหละเนาะ
ครับผม
นะครับผมในรุ่นของฟันแท้หนึ่งคู่
ครับ
ได้แชมป์นะครับพี่น้องครับ
ครับ
แล้วต่อไปครับผม
ก็ได้แกรนด์แชมป์อยู่ที่เชียงใหม่นำครับ
ได้สนามแชมป์หนึ่งเป็นบ่ครับอู
ครับผม
้ย ปาดพี่จับไปพี่น้องเขาเบิ่งคักๆเนี่ย พี่น้องครับได้แกนแชมป์ตอนนั้นมีข้วยเถิงหลายบ่ไอ
ควายประมาณเกือบสิบโตครับ
ตอนตอนเอาเขาว่าชิงแกนนี่แม่นบ่ครับ
อ่าชิงแกนกับขับหลายโตอยู่ครับ
หลายโตอยู่เนาะ
ครับ
โอ้ย พี่น้องครับเบิ่งเจ้าเงินมาหานะครับผมเป็นควายที่เป็นควายนมที่รูปหล่อเนาะไอ้เนาะ
ครับ
ถ้าเป็นลักษณะของคนก็สิเป็นคนสูงโปงนะครับพี่น้อง ลักษณะดีเลยแหละครับผมลำโตนี่เง่าแล้วก็กึงนะครับผมมีไข่ที่สวยมีอัณฑะที่สมบูรณ์พี่น้องบาทที่นี่กับที่สำคัญนี่คือเนื้อต้นโตพนดีเนาะไอ้เนาะ
ครับ
นะครับตัวขุนทองฟาร์มเฮาเนี่ยก็มีพ่อพันธุ์สองตัว ตัวหนึ่งนะครับพี่น้องครับก็คือเจ้า
เพชรพารวย
เพชรพารวยนะครับผมเป็นทายาทของเจ้าลุงเพชร
ครับ ครับ
นะครับพี่น้องครับถือว่ากับเป็นอีกตัวหนึ่งที่บ่ธรรมดาเลยเนาะป่าที่นี่นะครับผมก็มีอีกตัวหนึ่งก็คือเจ้าเงิน
มหาครับ
มหานะครับพี่น้องครับเป็นทายาทของเงินอุทัย
ครับ
ตอนนี้นะครับพี่น้องครับเพิ่นกับมีการเปิดปฐมผสมจริงขึ้นกันนะครับผมเจ้าเงินมหานี่ไปกลับในราคา
สามพันบาทครับ
สามพัน บาทนะครับพี่น้องครับแต่โครงการนี้เฮาบ่ได้เฮ็ดแม่นบ่ครับ
ครับผม ครับ
เนาะเฮาบ่ได้เฮ็ดโครงการแต่ว่าพี่น้องครับคู่วุฒิสิเว้าจังซี่นะครับผมก็คือเจ้าเงินมหาถ้าเกิดว่ามีพี่น้องเฮานะครับผมสนใจอยากแบ่งพันธุกรรมนะครับผมอยากเอาไปเป็นพ่อพันธุ์คุ้มฝูง
ครับ
สามารถติดต่อมาได้มาหาเสียกระทิ่งเฮาได้เลย
ครับผม
นะครับผมพี่น้องครับโทรกิ่งกลางมาหาเราเลยนะครับผมครูวุฒิบอกเลยว่าพี่น้องทั่วมากข้วยตัวนี้ราคาน่าตกใจมากเลยนะครับผมเฮียทิ้งบอกว่าผมนี่เป็นคนเว้าจริงเว้าจังคู่วุฒินะครับผมค่ำไหนค่ำนั่นว่าไฮไฮโลดวัสันวานะครับพี่น้องพี่น้องเฮาเบิ่งเอาเลยนะครับผมเพราะว่าเจ้าเงินมหานี่กะเกิดจากแม่ที่พันธุกรรมดีเนาะไอ้เนาะ
ครับ
แม่เพิ่นก็ถือว่าทรงลูกดีนะครับพี่น้องครับเอาด้านหน้าไม้พี่น้องเฮาเบิ่งในอ้าย ไอ้บอกสู่พี่สู่น้องเขาฟังในลักษณะโดดเด่นของควายตัวนี้เพิ่นนี่เป็นจังไดแน่ครับผมคุณพี่
ลักษณะโดดเด่นเพิ่นก็คือเป็นลำโตครับ ลำโตเพิ่นที่ smooth ครับ
ครับผม
ท้ายที่ใหญ่
ครับ
ครับผม
คือจังเฮียทิ้งแล้วบอกนะครับน้องว่า
ครับ
อ่า ควายใหญ่นี่เขาก็ต้องเบิ่งให้มันใหญ่ ควายงามเขาต้องเบิ่งแล้วให้มันงาม
ครับ
อ่านะครับผมพี่น้องครับมันสิแตกต่างกันบางโตใหญ่อย่างเดียวเลยกับบ่งามก็มีแต่ว่าหางได้ความใหญ่บางโตงามเลยแต่ว่าหางใหญ่น้ำงามน้ำแห่งดีแห้งเนาะ
ครับ ครับ
นะครับผมแต่ว่าเจ้าเงินมหาเนี่ยก็ถือว่าเป็นควายผู้ที่หน้าตาดีรูปหล่อนะครับผมเป็นควายที่วงเขากว้างแต่ยังบ่ทันได้ใหญ่แห้งเนาะไอ้เนาะ
ครับ ยังบ่สุดครับ
พอผมจะเป็นเด็กหน่อยอยู่เนาะ
ครับ ยังเป็นเด็กน้อยอยู่ครับ ยังบ่สุดเพิ่น
พี่น้องครับสุดท้ายและท้ายสุดครับเฮียครับให้เฮียฝากถึงพี่น้องเกษตรกรเท่านี้ว่าการเลี้ยงควายเลี้ยงยังไง มันถึงที่ได้ตอบโจทย์และเลี้ยงยังไงจึงสิมีความสุขครับเฮียครับบอกสุพี่น้องเขาฟังหน่อยครับ
โอ้จะเลี้ยงยังไงให้มันมีความสุขเนาะ เลี้ยงควายนี่ผมว่ามันบ่มีความสุขจากคนดอกถ้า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 คนถ้าเลี้ยงเกินกำลังนะ
เออ ครับผม
เลี้ยงหนึ่งจะเลี้ยงเกินกำลังเจ้าของครับเลี้ยงพอแหงเจ้าของหญ้าเจ้าของทีเจ้าของต้องมีบ่เดือดร้อนผู้อื่นบ่ไปกินข้าวกินน้ำผู้อื่นก็มีความสุขแล้วครับคำว่าไปลงให้ลงนากันเลยมัน
เป็นเวรเป็นกรรม
เออเวียนกรรมนะครับ มันก็จะได้เสียเงินต่ออันนี้เลี้ยงอย่างนั้น คือคือพัฒนาไปตาม ตามวงจรของมันแหละผมว่าดีที่สุดคือ เขากระเบิงจากเซียนจากแนวหน้าหลายๆคนเนาะที่เพิ่นเลี้ยงมาแบบใด
ครับ
เพิ่นพัฒนาจังใดนะเขาผมกระเบิงมาเอาทั้ง อ่าทั้งวิชาการมาเปรียบเทียบกับ อ่าของ เซียนหลายๆคนลองเบิงแล้วก็เอามา
ครับผม
ดัดแปลงไซส์ของเจ้าของเขา
เอามาปรับใส่ของเฮาเนาะ
อ่าปรับไซส์ ปรับไซส์ให้มันถูกต้องครับ
อ่านะครับพี่น้องครับถือว่าสุดยอดและยอดสุดนะครับพี่น้องแต่มีโอกาสมาทางจังหวัดหนองคายนะครับผมหากพี่น้องเฮานะครับผมอยากเข้ามาเยี่ยมชมฟาร์มเจ้าขุนทองฟาร์มก็สามารถติดต่อมาหาเฮียทิ้งได้เลยเนาะเฮียเนาะ
ครับครับ
นะครับผมมื้อนี้พูดมาอบอุ่นหลายพี่น้องบักกายหนึ่งแต่ว่ามาหอดก็ถือว่า อบอุ่นประทับใจนะครับพี่น้องครับอยากให้พี่น้องเฮาได้มีโอกาสเข้ามาเบิงเข้ามาเยี่ยมมาชมนะครับผมแล้วก็มาพูดคุยกับเสี่ยทิ้งเฮานะครับพี่น้องครับหลายคนนะครับผมสมุจักเสียทิ้งดีนะครับเป็นคนตรงไปตรงมาพี่น้องครับสำหรับวันนี้นะครับผมขอบบุญขอบคุณนะครับผมทีมงานเจ้าขุนทองและก็เสียทิ้งหลายๆครับสวัสดีครับเฮียครับ
ครับสวัสดีครับผม